ตัว เร็วๆเข้าเมื่อย
นั่น
เออต้อง ไปดูนะ อยู่ที่เรา mark ไว้ผิดหมดเลย อ่ะ โอ้ยคุยมึง ขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวมึงได้หล่อ มึงได้ออกทีวี
เออ
มึงขึ้นเปล่า
เฮ้ยมึงได้ออกช่อง 89นะมึงเนี่ย
เฮ้ยอีกสองตัวด้วย อีกสองสามตัว